นะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับท่านจะทำการสิ่งใดย่อมมีเกณฑ์สำเร็จได้ง่ายไม่จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่นะครับชีวิตท่านมีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะครับโอ้นะครับขึ้นมา10เหรียญด้วยกันนะครับถ้าอย่างนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้เงินนะครับได้รับทรัพย์รับโชคเดือนนี้มีความเครียดบางอย่างไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องเปิดครบ10ใบแล้วเราจะรู้แต่ว่าปัญหาหลักๆคือเรื่องสุขภาพอันดับแรกไม้เท้าเนี่ยคือเรื่องงานนะครับอาจจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานถ้าเกิดท่านเป็นคนโสดนะทำงานเจอกันนะครับมีการติดต่อประสานงานหรือว่า ขอสวัสดีชาวลัคนาและก็ชาวราศีสิงห์ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไพ่ยิปซีพยากรณ์รายเดือนดวงการงานการเงินแล้วก็ดวงความรักนะครับโดยเฉพาะผมจะ วันนี้นะครับผมจะเปิดไพ่ยิปซีทั้งหมดจำนวน12ใบนะครับเป็น12เรื่องราวอ้างอิงตามเรือนภพของโหราศาสตร์นั่นเองเนาะเป็นการประยุกต์กันระหว่างโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับโดยคำพยากรณ์จะเป็นช่วงของวันที่16พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่30พฤศจิกายนเป็นครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองเนาะเรามาดูกันว่าดวงการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับมีเรื่องราวดีๆอะไรน่าสนใจกันบ้างเนาะนะครับโดยวันนี้นะครับผมจะขอเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีสิงห์เหมือนเดิมเลยนะครับอาราธนาบารมีขอบารมีครูบาอาจารย์ให้ท่านช่วยเมตตาเปิดเผยดวงชะตาของท่านผ่านไพ่ยิปซีสำหรับนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเอาละครับก่อนอื่นเนาะผมขอตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเทพพรหมเทวดาครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบๆกันมามีบารมีปู่ฤาษีทั้ง108ตนมีปู่ฤาษีพรหมนารอดปู่ฤาษีตาไฟเป็นประธานขอบารมีปู่พญาพิเภกโหราจารย์ช่วยเมตตามาประสิทธิวิชาเปิดเผยความลับดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่16ถึง30พฤศจิกายนนี้ให้ถูกต้องแม่นยำตามความเป็นจริงผ่านไพ่สำหรับนี้ด้วยเถิดสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิ สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิสหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสทายิพุทธังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิธัมมังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสังฆังบังเกิดเปิดโลกวิทูวิโสทายิสาธุเอาละครับวันนี้วันที่ผมเปิดไพ่ยิปซีเนาะตรงกับวันอังคารนะครับซึ่งกำลังของเทพพระอังคารหรือว่ากำลังของวันอังคารเนี่ยก็คือ8เนาะเดี๋ยวเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะสับไพ่ก่อนทั้งหมด8ครั้งด้วยกันนะครับเนาะไม่ใช่ว่า EP นี้ดูได้เฉพาะคนเกิดวันอังคารนะวันไหนก็เกิดก็ดูได้แต่ว่าขอให้เป็นคนลัคนาสิงห์หรือเป็นราศีสิงห์นะครับเนาะนะครับเดี๋ยวผมขอเป็นตัวแทนท่านสับไพ่ก่อนเนาะทั้งหมด8ครั้งด้วยกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวขอตัดไพ่อีกหนึ่งครั้งด้วยกันนะครับเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะว่าวันนี้ครูบาอาจารย์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายท่านจะเปิดเผยนะครับความลับอะไรให้เราได้รู้ได้ทราบผ่านไพ่ยิปซีสำรับนี้กันบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันได้เลยครับใบที่1ครับตำแหน่งตนุตัวตนนะครับต่อไปกระดุมพระ สหัชชะพันธุปุตตะ อริ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ วินาศครบแล้ว12ใบนะครับเป็น12เรื่องราวเนาะจะทำให้เรามีเรื่องราวขยายเรื่องราวในการอ่านนะครับไพ่ยิปซีเพิ่มมากขึ้นเป็นการประยุกต์กันนะครับระหว่างโหราศาสตร์แล้วก็ไพ่ยิปซีนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะเปิดทีละใบทีละใบเลยมาเริ่มกันที่ใบที่1นะครับเป็นนะครับในเรื่องของตำแหน่งตนุตัวตนนะครับมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรเอ่ยนะครับโอ้นะครับนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าเกิดท่านเป็นสุภาพสตรีเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับสังเกตไหมเห็นอะไรนะครับมีทั้งคทาลูกแก้วนะครับมีโล่ป้องกันนั่งอยู่บนบัลลังก์ถือว่าเดือนนี้ค่อนข้างมีความโล่งอกสบายใจนะครับเป็นดั่งนางพญานะเป็นดั่งจักรพรรดินะครับจักรพรรดินีเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะครับท่านจะทำการสิ่งใดย่อมมีเกณฑ์สำเร็จได้ง่ายไม่จะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่นะครับชีวิตท่านมีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่มีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรต้องกังวลเลยน่าอิจฉาจังใบแรกดีใบต่อไปก็ต้องดีด้วยนะครับมาดูกันในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินจะดีจริงไหมนะครับเป็นไพ่6ไม้เท้าด้วยกันนะครับสุขภาพการเงินค่อนข้างดีเลยเดือนนี้นะครับเนาะ6ไม้เท้ามักจะ ในเรื่องเงินเนี่ยนะครับไม้เท้าคืองานมักจะมาจากการทำงานนะครับเราก็เห็นไหมนะครับมีการสานเป็นตาข่ายข้างในมีโล่ป้องกันเนาะนะปัญหาความทุกข์ร้อนใจเนี่ยจริงๆถามว่าทุกข์ร้อนใจไหมมันก็มีพระอาทิตย์แผดเผาเนาะก็นะครับมีความกังวลในเรื่องเงินแหละแต่มันก็จะมีทรัพย์มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งถือว่าดวงการเงินยังคงเข้มแข็งยังคงดีผ่านไปได้นะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะได้งานนะครับหรือว่าอาจได้เงินนะจากงานที่ทำนี่แหละ6ไม้เท้าอาจจะใครที่ทำงานหลายชิ้นหลายอันก็จะมีโชคหรือว่ามีเงินเข้ามาหลายทางนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าดีนะเดือนนี้ยิ่งขยันยิ่งดีนะครับ ต่อไปเป็นเรือนภพศาสตร์เพื่อนฝูงคนรอบตัวคนใกล้ตัวนะครับเป็น The Devil เนาะระวังนิดนึงนะเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวไม่ค่อยดีนะเขามาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวท่านหรือเปล่าเนาะนะครับโดยเฉพาะบุรุษเพศชาย The Devil เป็นเรื่องของความลุ่มหลงการล่อลวงด้วยนะครับไม่ค่อยดีนะเพื่อนร่วมงานนะครับต่อไปนะครับ ตนุกระดุมพระสัจจะพันธุต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านที่ดินทรัพย์สินอสังหานะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวญาติพี่น้องเนาะโอ้นะครับขึ้นมา10เหรียญด้วยกันนะครับถ้าอย่างนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์จะได้เงินนะครับได้รับทรัพย์รับโชคจากใครจากญาติพี่น้องคนในครอบครัวนะครับหรือว่าเกี่ยวกับทำธุรกรรมด้านอสังหาขายบ้านขายรถมีเกณฑ์ขายได้หรือว่านะครับในการทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานมักจะให้โชคนะครับให้อะไรบางอย่างนะครับเป็นผลตอบแทนกับท่านซึ่งนะครับไพ่ใบนี้ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์และกันมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองเนาะ ต่อไปเป็นเรือนภพบุตตะนะอุ้ยนะครับไพ่การเงินขึ้นมาเห็นไหมบอกเดือนนี้เงินดีมากนะครับเป็นไพ่บริวารลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับในเดือนนี้นะครับลูกน้องถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับใครที่ต้องการจะหาบริวารใหม่ลูกน้องใหม่มีโอกาสได้บริวารที่ดีเข้ามานะครับเป็นคนที่ขยันขันแข็งสู้งานทำงานเก่งนะใครอยากจะตั้งท้องมีบุตรมีลูกมีโอกาสได้ลูกผู้ชายด้วยนะครับนะ ต่อไปครับเป็นเรือนภพอริอริอุปสรรคปัญหาศัตรูนะครับเดี๋ยวนะตนุกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะอริอาถูกแล้วไพ่อริอริอุปสรรคนะเป็น9ดาบด้วยกันระวังสุขภาพตนเองนิดนึงอย่าโหมงานหนักมีเกณฑ์เจ็บป่วยนะโดยเฉพาะโรคปวดหัวไมเกรนนะครับเนาะเดือนนี้มีความเครียดบางอย่างไม่รู้ว่าเครียดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวต้องเปิดครบ10ใบแล้วเราจะรู้แต่ว่าปัญหาหลักๆคือเรื่องสุขภาพนะครับปัญหาสุขภาพไม่ค่อยดีมีเจ้ากรรมนายเวรติดตามมาอยู่ด้วยนะ นะครับต่อไป ปัตตนินะครับเรื่องของความรักคู่ครองคนรักเป็นอย่างไรนะครับเป็นคิงถืออะไรถือไม้เท้านะครับถ้าในเรื่องของ อันดับแรกไม้เท้าเนี่ยคือเรื่องงานนะครับอาจจะได้เจอกันโดยผ่านการทำงานถ้าเกิดท่านเป็นคนโสดนะทำงานเจอกันนะครับมีการติดต่อประสานงานหรือว่าผู้ใหญ่ในที่ทำงานแนะนำให้รู้จักเห็นไหมเขาหยิบยื่นให้ด้วยนะครับหรือในอีกมุมนึงปัตตานีไม่ถึงหุ้นส่วนเพศตรงข้ามมีโอกาสได้เจอหุ้นส่วนคู่ partner ที่ดีในการทำงานร่วมกันนะครับส่วนใครที่แต่งงานมีคู่ครองมีคนรักอยู่แล้วเหมือนกับจะต้องได้มีทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคู่ครองในเรื่องงานนะครับซึ่งถือว่าดีมีหุ้นส่วนที่ดีมีเพศตรงข้ามที่ดีให้การสนับสนุน support ท่านแล้วก็เรื่องของความรักคนโสดมีเกณฑ์นะครับสละโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจโดยผ่านการทำงานร่วมกันนะต่อไปเรือนภพมรณะไม่ถึงการเดินทางไกลการผัดภาคจากไปการเปลี่ยนแปลงจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนาะเป็น9ไม้เท้าด้วยกันเกิดอะไรขึ้นนะครับจะเปลี่ยนงานหรือเปล่า นะครับ นั่งคิดอยู่นะเห็นไหมคำควรคิดอยู่เอ๊ยยังไงดีเนี่ยจะเปลี่ยนดีหรือเปล่านะงานที่อยู่เนี่ยมันดีจริงหรือเปล่าเนาะนะครับก็หลายท่านก็มีเกณฑ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงแต่อีกมุมหนึ่งมรณะคือการเดินทางไกลนะครับการเดินทางคือใครต้องการจะ เดินทางไปติดต่อเจรจางานแดนไกลมีโอกาสประสบความสำเร็จอยากจะทำงานต่างประเทศมีโอกาสทำได้แต่ต้องลงมือทำอย่านั่งเฉยๆมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ค่อยดีนะนะครับแต่ว่าการงานมีเกณฑ์ติดขัดแหละนะครับมีโอกาสติดขัดอยู่ ปัตตานีมาต่อไปสุภาความสำเร็จสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามานะครับเป็นอะไรเอ่ยเป็น justice นะครับความยุติธรรมความยุติธรรมคือนะครับในเรื่องของนะครับเดี๋ยวนะสุภะคือความสำเร็จเนาะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเกิดใครที่มีปัญหาด้านคดีความนะครับเกิดการฟ้องร้องหรือการตัดสินอะไรก็แล้วแต่นะครับคำตัดสินนั้นจะเข้าข้างท่านท่านจะเป็นผู้สำเร็จท่านจะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับเนาะมีโอกาสได้รับการมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับแต่การตัดสินหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเข้าข้างนะครับในเรื่องของความสำเร็จเนาะต่อไปนะครับ สุภะต่อไปกรรมะเรื่องงานมาดูกันสิว่าการงานจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงไหมหรือจะมีอะไรดีๆเข้ามาไหมเป็น The Magician นะครับโอ้นะครับถ้าไพ่ใบนี้ไม่ถึงว่านะครับงานเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับท่านเนี่ยจะสามารถทำให้มันสำเร็จได้โดยเฉพาะงานต่างประเทศนะไพ่ใบนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางไกลนะ ทำงานต่างประเทศดีนะครับ The Magician เนี่ยเป็นเหมือนมายากลนะครับทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้เห็นไหมมีทุกอย่างครบนะครับมีดาบมีถ้วยมีเงินนะครับมีไม้เท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงานนะครับมีโอกาส เขาเรียกว่าตำแหน่งหน้าที่สูงขึ้นนะครับหรือทำอะไรอะไรที่ทำได้ยากคุณจะทำได้ง่ายและทำได้สำเร็จดีด้วยนะครับแล้วก็ท่านจะเป็นที่ชื่นชมนะครับแล้วก็จะมีผลงานชิ้นใหญ่ด้วยนะครับต่อไปลาภะโชคลาภการเงินเงินพิเศษเงินก้อนใหญ่นะครับ ในเดือนนี้นะครับมีเกณฑ์เรื่องของโชคเข้ามาอยู่แต่ว่าเห็นไหมมันมีการแบ่งนะครับการแบ่งนะมันเหมือนมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งอะไรบางอย่างนะครับหรือผลประโยชน์ได้มาก็ต้องมีการแบ่งสรรปันส่วนให้ลงตัวไม่เช่นนั้นเดี๋ยวท่านจะมีปัญหานะครับยังไงก็ถือว่าโชคมีเข้ามาแน่นอนนะครับเนาะแต่อาจจะต้องถูกแบ่งนิดนึงนะครับต่อไปสุดท้ายเรือนภพวีนาศเป็นโอ้ไพ่จักรพรรดินะครับจักรพรรดินั่งอยู่บนบัลลังก์วีนาศระวังผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับเนาะสุขภาพของผู้ใหญ่มีเกณฑ์เจ็บป่วยโดยเฉพาะคุณพ่อนะครับหรือว่าการทำงานนะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่นะครับเนาะแต่ว่าเขาอาจจะช่วยท่านอยู่แบบเบื้องหลังลึกๆนั่นแหละนะครับเนาะ ยังไงก็ถ้าฝากเตือนก็คือเรื่องสุขภาพผู้ใหญ่นั่นแหละนะครับคุณพ่อนะครับคุณปู่คุณตาอะไรเงี้ยมีเกณฑ์เจ็บป่วยถ้าเกิดในการทำงานหัวหน้าอาจจะช่วยท่านแบบตรงๆไม่ได้เขาอาจจะช่วยท่านแบบลับๆนั่นเองเนาะถ้าดูทั้งมวลแล้วเนี่ยนะครับเท่าที่ดูเนาะ นะครับไพ่ต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นเดือนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีนะครับในเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะครับแล้วก็เรื่องของความรักค่อนข้างดีแต่สุขภาพระมัดระวังนิดนึงทั้งตัวท่านเองเนาะเนี่ยมีความเครียดสะสมอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็สุขภาพของผู้ใหญ่ด้วย นะครับโอเคเนาะโอ้ เรื่องงานเนี่ยดีเลยนะครับดีเลยแล้วก็ใครที่จะไปทำงานต่างประเทศนะครับหรือว่ามีงานแดนไกลที่ต้องตัดสินใจต้องทำก็ให้รีบทำนะอย่านั่งมองเห็นไหมลากออกหมดแล้วนะครับทำได้เลยแล้วก็เรื่องของ คำตัดสินถ้าเกิดใครมีปัญหาด้านคดีความมีโอกาสชนะได้ในเดือนนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์มีสาระดีขอเพียงคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้กับเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ